อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับและต้อนรับและทุกท่านนะที่มาร่วมงานละกันในละวันนี้โครงการพัฒนาและสัมมนาดีๆพลังงานทดแทนนี้ และอนุรักษ์กันละเป็นความร่วมมือและทั้งสองหน่วยงาน ที่จะประสานกับพลังงานนั้นละกรมพัฒนาพลังงานทดแทนกันคณะวิศวกรรมนั้นมอเชียงใหม่ไง ภูมิใจเสนอและโครงการดีๆความสามารถนี้แล้วก็ให้เพิ่มละกันไว้เครื่องจักรอุปกรณ์วัสดุนี่ไงโรงงานมีไว้ละใช้อย่างดีเขาเรียกงานนี้ละมีชื่อเก๋ไก๋เอ้าส่งเสียงได้ว่า เขาเรียกงานนี้ดังๆมีชื่อเก๋ไก๋พร้อมกันส่งเสียงได้ว่า Refresh refresh นะ Refresh refresh นะ Refresh refresh นะ ขอเสียงหน่อยสิละ พี อาร์ อี นี่ไง Refresh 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 เอ้า refresh พี อาร์ อี แม่จ้าน้องพี่ละห้าคำจำให้ดีละจะบอกกันไว้วันนี้เรามาและทำความเข้าใจ เรื่องนี้ง่ายๆและเข้าใจละกันดีเรื่องของโรงงานอาคารควบคุมและเขาก็มีมุมและปฏิบัติตามมีกรมพัฒนาและบอกมานะสีธงอยู่ไหนอะบอกหน่อยกรมพัฒนาและบอกมานะสีว่ามีหน้าที่และจะต้องทำยังไงมีคนรับผิดชอบด้านพลังงานมีคนรับผิดชอบด้าน มีคนรับผิดชอบด้าน ประจำละอาคารโรงงานละเอาไว้คุณสมบัติหน้าที่ละเขาก็ทำละกันไปตามกฎมีไว้กระทรวงให้ดีมีการจัดการพลังงานในอาคารตามมาตรฐานหลักเกณฑ์ละตรงนี้คนที่ทำงานพลังงานละอย่างดีนี่แหละเหล่านี้เรียก พี อาร์ อี ไง พี อาร์ อี นั้นมีชื่อย่อชื่อเต็มๆแล้วก็ พี อาร์ อี นั่นเป็นชื่อย่อและชื่อเต็มๆแล้วก็ Person Responsible for Energy ไงภารกิจใหญ่และใช่เลยและต้องมีผู้ทำหน้าที่และ พี อาร์ อี และทุกคนจะต้องอดทนกับงานและตรงนี้ผู้ทำหน้าที่ พี อาร์ อี ทุกคนจะต้อง จะต้อง ดังๆจะต้อง กับงานละตรงนี้บำรุงรักษาและเครื่องจักรอย่างดีและอุปกรณ์นี้และตรวจสอบกันทุกวันประสิทธิภาพในการใช้งานและอุปอนุรักษ์นานๆอุปกรณ์นั้นรักษาประโยชน์ให้เจ้าของกันและควบคุมงานนั้นตามท่านอธิบดีเพราะมีหน้าที่และภาระผูกพัน พี อาร์ อี นั้นนะทำงานและตรงนี้สู้ๆนะครับทำงานอย่างดีเรามีหน้าที่จะทำรายงานใช่ไหมครับ ใช่ไหมเรามีหน้าที่จะทำรายงานใช่ไหมครับเอาไหนใครทำรายงานแล้วขอเสียงปรบมือหน่อย ต้องสู้สู้สู้ก็ต้อง refresh ต้องสู้สู้สู้ก็ต้อง ดังๆต้องสู้สู้สู้ก็ต้อง สู่ความสำเร็จเสร็จสับละตรงนั้น refresh เพื่อเราได้เข้าถึงงานและข้อมูลทางด้านและเทคนิคด้วยกันต้องพัฒนาและความรู้ใหม่ๆและอุปกรณ์ของใช้ไฮเทคและทั้งนั้นเราต้องมั่นใจในความรู้กันและส่งเสริมกันนั้นและสู้สู้ต่อไปอ่ะเราสัมมนาเพื่อเพิ่มความรู้ผู้นำมาสู่และการจัดการไว้และเทคโนโลยีและมีความก้าวไกลล้ำไปมากมายนะพี่ต้องตามและให้ทัน เป็นโอกาสดีแล้วก็ที่วิทยากรมาฟังกันก่อนเอาแลกเปลี่ยนเรียนนั้นนะความรู้ดีๆที่เราจะบอกกันนะเทคโนโลยีนั้นและสี่ข้อว่าไงหลอด แอล อี ดี นั้นมีจุดเด่นหลอด แอล อี ดี นั้นนั้นก็มีจุดเด่นเดี๋ยวก็จะเน้นและติดตามต่อไประบบอากาศที่จะปรับไงละมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวก็มาดูกันระบบวันทูหรือระบบหม้อน้ำผลิตไอ้น้ำละเป็นยังไงนั้นละเทคโนโลยีอีกระบบการละอัดอากาศนั้นจะเป็นอย่างไรทุกท่านวันนี้นะที่มาร่วมงานจะต้องชำนาญเรื่องงานกันไว้สัมมนาวันนี้จะจุดประกายศักยภาพมีไว้ได้เป็นอย่างดีเพราะทุกท่านมีความสำคัญกับองค์กรนั้นกับโรงงานนี้ refresh refresh นะ refresh refresh นะ refresh refresh นะ ชูมา refresh refresh นะ refresh refresh นะ อ่าดีมากเลยครับสัมมนาวันนี้แล้วก็ต้องดีมากมายสู้สังคมและความรู้ดีๆและเพื่อเศรษฐกิจนี้และมั่นคงต่อไปกรมพัฒนาพลังงานทดแทนจริงใจและอนุรักษ์พลังงานไว้ร่วมใจผลักดันขอเสียงปรบมือครับ โอ